ข่าวว่า Facebook จะเปลี่ยนชื่อ มั่ว อย่าไปเชื่อครับ คนทำธุรกิจแบบนี้มา ชื่อนั้นสำคัญสุด เพราะคนจำได้ ไอเดียนี้มาจากมาร์คซัคเคอร์เบิร์ก จะตั้งบริษัทใหม่ชื่อว่า Metaverse ก็คือเป็นบริษัทแม่ แล้ว Facebook เป็นตัวลูก แต่ก็มีคนไปปั่นว่า Facebook จะเปลี่ยนชื่อ ไม่มีทางฮะ ถ้าเปลี่ยนชื่อนะครับ ผมให้เลยเม้นละร้อยใต้คอมเมนต์เม้นมาเลยครับ ผมแจกเลยเม้นละร้อย ผมมั่นใจว่าไม่มีทางที่มาร์คซัคเคอร์เบิร์กจะเปลี่ยนชื่อ Facebook เป็นชื่ออื่นเด็ดขาดยังเป็นโลโก้เดิมชื่อเดิมอยู่ ผมกล้าแจกเลย เห็นแบบเนี้ย นี่นะครับ คนมีตังค์เขามีกันแต่งตัวแบบเป็นบ้านรองเท้าแบบนี้ เห็นอะไรก็ใส่อ่ะนะฮะเม้นละร้อยแล้วครับ ตามนี้ ตามนั้นเลยครับ เม้นมาเลย กดไลค์และคอมเมนต์ด้วย ผมแจกเม้นละร้อยถ้า Facebook เปลี่ยนชื่อครับ